วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรดานะคะ Food for Health by คุณรดา เพจที่ทำให้คุณมีสุขภาพดีโดยไม่ใช้ยาค่ะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ สาม ความเข้าใจผิดไตระยะสี่ระยะห้าต้องรู้นะคะ มีเพื่อนๆหลายท่านเลยสอบถามรดาเข้ามาหลายคำถามเลยที่ดูแล้วยังไม่ถูกต้องนะคะ ยังไม่ถูกต้องก็เลยทำให้ผู้ป่วยมีอาการต่างๆขึ้นมาอีกหลายอาการเลย วันนี้รดาก็เลยรวบรวมคำถามที่เพื่อนๆถามมานะคะ แล้วก็เอามาทำความเข้าใจกับเพื่อนๆเนาะว่า ในส่วนของ ในส่วนของที่เข้าใจผิดมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นไตระยะสี่ระยะห้านะคะ คือดูจากที่ไหนเนาะ ก็คือไตระยะสี่ระยะห้าดูจากค่า จี เอฟ อาร์ นะคะ บางท่านก็คุณหมอจะบอกมานะ เป็นไตระยะสี่ระยะห้านะคะ ก็คือไตระยะสี่ค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สามสิบ ค่ะ ไตระยะห้าค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สิบห้า แล้วคุณหมอก็จะคุยเรื่องของการฟอกไตในระยะห้า ในระยะห้าแล้วนะคะ หลายๆท่านก็ งงนะคะว่าพอมาเช็คแล้วค่าไตอยู่ที่ระยะสี่ระยะห้า แล้วก็คุณหมอบอกว่าต้องฟอกไตนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไรบ้าง ก็บางท่านคุณบอกก็บอกว่าคุณหมอบอกให้ลดเค็มอย่างเดียวแบบนี้นะคะ ก็เลยเวลาก็เลยไม่ได้แล้วต้องมารวบรวมแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ฟังจากการที่ระดาได้ศึกษาแล้วก็ได้ให้คำปรึกษาผู้ป่วยแล้วก็ได้เรียนรู้มานะคะ ก็รวบรวมมาเนาะ ก็วันนี้สามความเข้าใจผิดมีอะไรบ้างเรามาดูกัน ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งดื่มน้ำน้อยๆนะคะ ดื่มน้ำให้น้อยเข้าไว้ไม่งั้นจะบวม ไตในไตระยะสี่ระยะห้านะคะ บางท่านก็ไม่ได้มีอาการบวมแล้วก็ อ่าบางท่านก็ยังปัสสาวะได้อยู่ ก็คือปัสสาวะปกติเลยนะคะ ปริมาณปัสสาวะก็ออกทานน้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็ยังยังปัสสาวะออกเท่านั้น ก็ยังสามารถดื่มน้ำได้อยู่นะคะ สำหรับท่านที่ไม่บวมนะคะ ไม่บวมแล้วก็ยังปัสสาวะปกติคือฉี่ปกติเลยนะคะ ออกมาสมมติว่าทานน้ำไปหนึ่งลิตรก็ออกประมาณหนึ่งลิตรแบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะทานน้ำได้ดื่มน้ำได้ เพราะว่าบางท่านกลัวว่าไม่ดื่มน้ำกลัวว่าจะบวม ก็คือยิ่งทำให้ไตทำงานหนักนะคะ เพราะว่าไตเราเนี่ยจริงต้องการน้ำไปหล่อเลี้ยง แต่เวลาการการดื่มน้ำของไตระยะสี่ระยะห้าน่ะคือไม่ควรที่จะดื่มครั้งเดียวนะคะ ไม่ควรที่จะดื่มครั้งเดียวครั้งละมากๆแบบอึกๆกับยกซดเข้าไปทั้งแก้วแบบนี้ค่ะ คือควรจะควรจะดื่มน้ำทั้งวันก็ประมาณอ่าครึ่งชั่วโมงก็สักครึ่งแก้วแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราได้น้ำอย่างเพียงพอ แล้วก็เข้าไปสู่ไตเราแบบนี้นะคะ ก็ก็บางท่านนะคะก็จะบอกว่าขอดื่มน้ำน้อยๆแล้วกัน เพราะว่าคุณหมอบอกแบบนี้แบบนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองดูนะคะว่าเรายังปัสสาวะได้อยู่ไหม ปัสสาวะได้แล้วก็ไม่บวม ก็ยังสามารถที่จะ ดื่มน้ำได้ ทีนี้บางท่านเอ๊ะฉันดื่มได้เท่าไหร่ล่ะ เพราะคนปกติก็จะบอกว่าดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะ แต่ถ้าท่านคนที่เป็นไตเสื่อมนะคะ ไตระยะที่สี่ที่ห้าถ้ากังวลมาก ก็ลองตวงปัสสาวะดูนะคะ ตั้งแต่เช้า สมมติว่าตื่นมาเจ็ดโมงเนี้ยค่ะอ่ะก็ลองตวงน้ำตวงฉี่เราเนี่ยค่ะ ตรงปัสสาวะเรานี่แหละ ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเข้านอนนะคะ ก็ตวงไว้ ก็ดูค่าเฉลี่ยก็ได้ค่ะ ดูสักสามวันนะคะ ก็คือตวงไว้สามวันหรือห้าวันแล้วแต่สะดวก เสร็จแล้วก็เอามาหารจำนวนวันที่ที่เราเก็บนะคะ ว่าก็เป็นค่าเฉลี่ยของปัสสาวะเราในแต่ละวัน อ่า ทีนี้พอได้ปัสสาวะเราในแต่ละวันแล้วก็เอามาบวกสามแก้วนะคะ คือสามแก้วอ่ะ น้ำแก้วหนึ่งอ่า น้ำแก้วหนึ่งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะ สองร้อยห้าสิบซีซี ก็ ถ้าสามแก้วก็ประมาณอ่าประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีใช่ไหมคะ หรือว่าจำง่ายๆเลยว่าบางหมอบางท่านก็จะบอกว่าแปดร้อยซีซีนะคะ เพราะนั้นก็ไม่ไม่ต่างกันมากนะ แต่ถ้าจำง่ายก็คือฉี่ได้เท่าไหร่บวกอีกสามแก้วนะคะ ที่สามารถทานได้ ทีนี้น้ำในที่นี้หมายถึงว่าน้ำที่เข้าสู่ร่างกายทั้งหมดไม่ใช่ว่าแค่น้ำเปล่านะคะ น้ำที่เราทานเป็นน้ำแกงนะคะ น้ำแกงหรือว่าน้ำดื่มน้ำหวานที่เราอยากทานแบบนั้น คือรวมทั้งหมดน้ำที่เข้าสู่ร่างกายเรานี่แหละค่ะ ทั้งหมดเท่ากับปริมาณปัสสาวะนะคะ เท่ากับปริมาณปัสสาวะบวกกับสามแก้ว อันนี้คือในกรณีที่ปัสสาวะปกติท่านก็ยังดื่มน้ำได้ แต่ถ้าบวมแล้วนะคะ ถ้าบวมแล้วจะทานน้ำหรือว่าดื่มน้ำได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็แค่สามแก้วต่อวันเท่านั้น ทีนี้สามแก้วต่อวันเวลาดื่มนะคะ หรือว่ากระหายเงี้ย ก็มีเทคนิคก็คือ ก็อาจจะจิบๆนะคะ หรือว่าถ้ากระหายมากก็เอาน้ำแข็งมาแบบเหมือนอมให้ ให้รู้สึกกับคลายกระหายแบบนี้นะคะ เพราะว่าท่านบวมมากแล้ว ถ้าเกิดหายบวมหรือว่าปัสสาวะกลับมาปกติก็ค่อยกลับมาดื่มน้ำแบบปกตินะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ยังปัสสาวะได้ดีอยู่ก็ก็ไม่ควรที่ที่จะอดน้ำนะคะ แต่ท่านที่บวมแล้วหลายท่านเลยบอกว่าบวมแล้วยิ่งกินน้ำยิ่งบวมแบบนี้นะคะ ที่มาปรึกษาก็ลองจำกัดปริมาณน้ำดื่มดูนะคะ ก็ถ้าถ้าดีขึ้นก็ค่อยดื่มน้ำได้เอ่อดื่มน้ำได้มากขึ้นค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเรายังปัสสาวะปกติหรือเปล่านะคะ ก็แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละท่านไม่เหมือนกัน ถ้าเราบอกว่าควรจะดื่มสองลิตรสามลิตรแบบนี้มันจะอาจจะคลาดเคลื่อนได้ เพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยค่ะ จะดีที่สุดก็คืออยากจะให้ตวงตวงปัสสาวะหรือว่าตวงฉี่เราดูเนาะ อ่า ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองก็คืออ่ะเลี่ยงการกินผักและผลไม้ บางท่านก็คือได้ยินมาว่าโรคไตไม่ให้กินผักไม่ให้กินผลไม้นะคะ อันนี้ก็ผิดอีกแล้วค่ะ ถ้าหลักการเนี้ยใช้กับทุกคน คือทุกคนเอาไปเอาไปใช้อะมันไม่ถูก แต่ถ้าสำหรับบางท่าน สำหรับบางท่านที่หาคุณหมอแล้วเป็นไตระยะห้านะคะ โดยเฉพาะไตระยะห้า คือค่าโพแทสเซียมเกิน โพแทสเซียมเกิน ก็คุณหมอจะให้เลี่ยงผลไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าในโพแทสเซียมในผลไม้เนี่ยเขาจะมีผลต่อในร่างกายเยอะ แต่คุณหมอก็จะยังไม่ได้บอกให้งด งดผักนะคะ ถึงแม้แต่ค่าโพแทสเซียมอาจจะเกินก็ตามในส่วนของผักเนี่ยก็จะให้เลือกเป็นผักโพแทสเซียมต่ำถึงปานกลาง แล้วก็ลวกใช้เทคนิคในการลวกผักแทนแบบนี้ค่ะ แต่ก็ผลไม้เนี่ยจะจะถูกงดก่อนเลยในกรณีที่โพแทสเซียมเกินนะคะ แต่ถ้าท่านโพแทสเซียมไม่เกิน โพแทสเซียมไม่เกินยังจำเป็นที่จะต้องทานผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ผักและผลไม้คือกากใยที่จะเข้าสู่ร่างกายเรานะคะ ก็ช่วยในการขับถ่าย แล้วก็วิตามินและเกลือแร่ก็ยังจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของผู้ป่วยโรคไต ไม่ใช่พอเป็นโรคไตปุ๊บ คือไม่ต้องมีวิตามินเกลือแร่อะไรมาช่วยในการเจริญเติบโตในการซ่อมแซมเซลล์แบบนี้ไม่ใช่นะคะ คือร่างกายยังต้องการวิตามินและเกลือแร่เพื่อเข้าไปดูแลในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นคือมันไม่สามารถที่จะงดผักแบบเป็นสูตรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าช่วงหนึ่งท่านอาจจะถูกงดผลไม้ ถ้าโพแทสเซียมท่านเกิน ถ้าไม่เกินส่วนใหญ่คุณหมอก็ไม่ได้บอกให้งดนะคะ แต่ให้เลือกรับประทานเนาะ ให้เลือกรับประทานทีนี้ อย่างทีนี้ท่านไหนนะคะ ถ้าสงสัยว่าแล้วจะเลี่ยง แล้วจะรับประทานยังไงในส่วนของผักแล้วก็ผลไม้ รดามีแชร์ในเพจอยู่นะคะว่าท่านจะทานแบบไหนได้ไม่ได้ หรือท่านไหนที่สงสัยก็สามารถที่จะส่งข้อมูลนะคะ ของท่านมาทางไลน์ที่ทางไลน์ของรดาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada ค่ะ รดายินดีให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลนะคะ เพราะอย่างที่รดาบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ร่างกายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าได้ข้อมูลจากท่านก็จะแม่นยำมากขึ้น แต่ถ้าทั่วๆไปแล้วทานผักนะคะ ก็ประมาณมือละหนึ่งทัพพี ก็ให้อ่า เขาเรียกให้ให้ลวกนะคะ สำหรับท่านที่มีโพแทสเซียมเหมือนกับว่าค่อนข้างเยอะแล้วแบบนี้ ก็การลวกจะช่วยลดโพแทสเซียมไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักดิบผักสดนะคะ ถ้าอยากทานบ้างแล้วโพแทสเซียมไม่เกิน เลือกเป็นโพแทสเซียมต่ำได้ก่อนนะคะ เพราะทานผักสดเราก็จะมีเอนไซม์เข้าไปในร่างกายด้วยเหมือนกัน แต่เราก็จะไม่กินครั้งละเยอะๆ เหมือนตอนที่ไตเราทำงานได้ดีอยู่นะคะเนาะ ความเข้าใจผิดข้อที่สองว่าให้เลี่ยงการทานผักผลไม้อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าไม่ทานผักท้องก็จะผูกขาดวิตามินแล้วก็เกลือแร่ค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็จะได้ยินว่าลดเค็ม อ่า คุณหมอให้ลดเค็มอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นไม่ได้บอกเลยนะคะ อย่างอื่นไม่บอกเลย ลดเค็มอย่างเดียวเห็นเป็นไตแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ในส่วนของอาหาร ในส่วนของอาหารเนี่ยที่จะต้องคุมนะคะ ก็คือคุมทั้งโปรตีนนะคะ โปรตีน อาหารแปรรูป แล้วก็ฟอสฟอรัส อาหารแปรรูปเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของโซเดียมนะคะ โซเดียม เพราะว่าเค็มอ่ะ คำว่าเค็ม โซเดียมไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในเกลืออย่างเดียว โซเดียมก็จะอยู่ในพวกผงปรุงรสนะคะ ผงฟู พวกขนมปังเบเกอรี่ต่างๆแบบนี้นะคะ ก็คือสารที่เป็นสารเจือปนต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคุมนะคะ คุมอาหารแปรรูปหมักดองที่มีเรื่องของโซเดียมเข้าไปด้วย แล้วก็ฟอสฟอรัสก็จะเป็นพวกขนมปังไข่แดง นี่คือในกรณีที่ท่านที่เกินแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคือผลเลือดของท่านก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่า คือค่าแร่ธาตุค่าโปรตีนเกินหรือยังนะคะ เกินหรือยัง เพื่อที่จะมาควบคุมดูแลของอาหารทุกส่วนได้อย่างถูกต้องนะคะ รวมถึงโปรตีนที่จะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ด้วย เพราะว่าค่าค่า บี ยู เอ็น สูงเกินท่านก็จะทาน คือทานเนื้อสัตว์ได้น้อยลง หรือบางท่านอาจจะต้องงดไปก่อนเลยแบบนี้ค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นลดเค็มอย่างเดียวไม่พอ ท่านจะต้องควบคุมอาหารทุกอย่างที่ทานเข้าไป เพราะการทานอาหารนะคะ เหมือนกันถ้าเกิดทานผิดเหมือนการเติมของเสียให้กับไตไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ไตทำงานหนักเรื่อยๆ ก็จะทำให้ไตทรุดลงไปนะคะ ทำ- ทำไมหลายๆท่านเลยบอกว่าไตไม่เห็นดีขึ้นเลยนะคะคุมหมอบอกว่าให้ลดเค็ม ให้คุมเค็มก็คุมแล้ว ทำไมถึงยังไตถึงแย่อยู่ ก็คือยังไม่ครบค่ะ ยังไม่ครบเนาะ เพราะฉะนั้นบางหรือว่าบางท่านอาจจะได้รับข้อมูลมาแบบคลาดเคลื่อนนะคะ คุณหมออาจจะอธิบายมากกว่านั้น แต่ความเข้าใจของเราอาจจะได้ยินมาไม่ไม่ครบแบบนี้เนาะ ยังไงเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะทราบให้ละเอียดนะคะ ก็นอกจากที่เวลาไปพบคุณหมอนะคะ เพราะเราพบคุณหมอก็คืออาจจะสาสองเดือนสามเดือนไปพบนะคะ แต่ว่าถ้าระหว่างนั้นแล้วมีคำถามก็อาจจะลองสอบถามรดาเข้ามาได้นะคะ สามข้อที่เข้าใจผิดเนาะรดาทวนก็คือหนึ่ง หนึ่ง ดื่มน้ำน้อยๆ อันนี้ไม่ถูกนะคะ ดื่มน้ำน้อยๆไม่ถูกค่ะ ต้องดูที่ร่างกายเราก่อนว่าเรามีอาการบวมไหม ปัสสาวะยังโอเคอยู่ไหมนะคะ ออกปกติหรือเปล่า ถ้ายังออกปกติทานได้เท่ากับปริมาณปัสสาวะบวกกับน้ำสามแก้วนะคะ สองให้เลี่ยงการทานผักผลไม้ไปเลย อันนี้ก็ไม่ถูกค่ะ คือทานได้แต่ต้องดูค่าโพแทสเซียมในร่างกายเราด้วย แล้วก็ชนิดที่เลือกทาน แล้วก็ปริมาณที่เลือกทานนะคะ ไม่งั้นท่านก็จะมีอาการท้องผูก แล้วก็ขาดวิตามินและเกลือแร่ค่ะ สามก็คือให้ลดเค็มอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ได้คุมเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ต้องคุมเรื่องของโปรตีน อาหารแปรรูปนะคะ อาหารที่มีฟอสฟอรัสต่างๆค่ะโอเค นี่คือสามข้อนะคะ ที่ดานำมาฝากวันนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ก็ไปต่อที่ที่ที่ระดานั้นได้แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ บางท่านก็คือนอกจากคุมอาหารแล้ว อยาก อยากมีตัวช่วยนะคะคุมอาหารแล้วแล้วอยากมีตัวช่วยเพื่อฟื้นฟูไตนะเพราะว่าไม่อยากไปสู่การฟอกไตเพราะระยะสี่ระยะห้าเนี่ยเป็นช่วงที่จะต้องไปสู่การฟอกไตแล้วนะคะเพราะนั้นถ้าท่านไหนที่พอจะสะดวกนะคะมีกำลังที่จะซื้ออาหาร สารอาหารเสริมรูปแบบเจลอูมิกับฮาร์ททานนะดาก็แนะนำนะคะเพราะว่าจะช่วยฟื้นฟูเซลล์ไตให้กลับมาทำงานให้ดีขึ้นการคุมอาหารคือการไม่เติมของเสียให้กับร่างกายการกินเจลนะคะเป็นการฟื้นฟูระดับเซลล์ให้ไตกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะควบคู่กับการทานอาหารไม่ใช่ว่าทานเจลแล้วไม่ต้องคุมอาหารอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะต้องไปคู่กันค่ะในส่วนของอูมินะคะอ่าอูมิซองสีเขียวเนี่ยเขาจะมีสารสกัดนะคะที่ชื่อว่าฟูคอยแดนตัวนี้จะช่วยในการฟื้นฟูเซลล์ไตแต่ Heart เอช อาร์ ที ซองสีเหลืองอ่าซองสีเหลืองซองนี้เนาะคือจะช่วยเรื่องของหัวใจนะคะให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้นช่วยเรื่องของความดันเพราะว่าไตกับหัวใจเป็นเรื่องเดียวกันไตนะคะทำหน้าที่อีกตัวหนึ่งที่คนหลายคนยังไม่ทราบก็คือควบคุมมีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะชื่อฮอร์โมนเรนินควบคุมเรื่องของความดันโลหิตสูงเพราะฉะนั้นไตคนไหนเป็นไตเสื่อมไตวายนะคะในระยะท้ายๆระดาก็จะแนะนำว่าให้ทานคู่กันจะดีที่สุดทานอูมิอย่างเดียวได้ไหมก็ได้แต่ว่าถ้าท่านทานสองตัวนี้เขาจะไปช่วยกันนะคะท่านไหนที่อยากได้ทางลัดทางด่วนระดาแนะนำสองตัวนะคะก็คือระยะสี่ระยะห้าส่วนใหญ่ก็จะต้องทานอูมิสองซองนะคะอูมิสองซองแล้วก็อูมิสองซองแล้วก็ฮาร์ทหนึ่งซองนะคะเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนเนาะยังไงท่านที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะไลน์มาปรึกษาระดาได้เลยค่ะว่าท่านจะต้องทานอย่างไรนะคะทานอย่างไรให้เหมาะสมกับร่างกายของท่านเนาะช่องทางการติดต่อนะคะช่องทางการติดต่อระดาก็คือ อ่าท่านสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ เจลบายระดา ดอท คอม นะคะหรือว่า ไลน์มาได้เลยค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เจลบายระดา อ่าระดาขึ้นตัววิ่งไว้นะคะอ่าขึ้นตัววิ่งไว้ด้านล่างนี้แล้วก็อ่าสามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ แอด เจลบายระดา มีแอดด้วยนะคะมีแอดด้วยเนาะก็ อ่าหรือว่าจะลองจะอ่ายิง คิว อาร์ code จากหน้าจอนี้ได้เลยนะคะก็ ให้ข้อมูลถ้าได้ผลเลือดมาจะดีมากๆเลยนะคะจะดีมากๆเลยเพราะว่าแต่ละท่านอย่างที่ระดาแจ้งนะคะว่าแต่ละท่านไม่เหมือนกันทานอาหารหรือว่าสารอาหารเสริมรูปแบบเจลปริมาณการทานก็จะไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะติดตามระดาก็จะมีคลิปต่างๆเนาะลงใน YouTube นะคะชื่อช่องคุณระดานะคะตามนี้แล้วก็ติดตามเพจนี้ไว้นะคะ Food for Health by คุณระดาระดาก็จะทยอยเอาเรื่องของอาหารเพราะว่าอาหารสำคัญสำหรับผู้ป่วยโรคไตมากๆเลยนะคะระดาก็จะทยอยเอาความรู้แล้วก็ข้อมูลการทานอาหารมาให้กับเพื่อนๆค่ะโอเค สำหรับวันนี้อ่ะระดาก็ฝากไว้นะคะ ในส่วนของสามความเข้าใจผิดไตระยะสี่ระยะห้าก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองนำความรู้ในวันนี้นะคะ ไปใช้แล้วก็ สามารถที่จะแชร์ข้อมูลนี้นะคะไลฟ์นี้ให้กับเพื่อนๆที่ ท่านรู้จักนะคะ แล้วก็อยากจะดูแลเรื่องของไตด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ระดาฝากไว้แค่นี้เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ